สิ่งที่น้องเจี๊ยบจะบอกคือตึกชิบูย่าก็ได้นะคะ ตึกซิตี้ก็ได้ ตึกกรุงทองก็ได้ แปลว่าอะไร หนูไม่ได้ลงทุนซื้อของมาก่อนเลย อันนี้บอกเลยนะคะ ไม่มีใครมาบอกนะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะว่าย่อยากนิดหนึ่งนะคะ พบกันอีกแล้ว น้องจินคนเดิมมาเลยจ้ามือนี้สดใสเนาะสดใสสดใส คือลุคนี้พอแบบว่าทำผมออกมาปุ๊บ ใส่เสื้อแดงออกมาปั๊บ มีคนทักเลยจ้าอ้าวพี่ดาเอ็นโดฟิน อยากจะร้องเพลงดูกันตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวสนับสนุนพี่ดานิดนึง มาแล้วสำหรับคนที่ถามหลังไมค์มา ถามมากันเยอะนะคะสำหรับแหล่งซื้อของที่จะเอามาขายของหรือเอามาไลฟ์สด พี่เจี๊ยบไปซื้อที่ไหน ซื้อยังไง ซื้อแบบไหน น้องเจี๊ยบบอกก่อนนะคะ 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือซื้อของที่ประตูน้ำค่ะ แหล่งซื้อของที่ใหญ่ที่สุดของแม่ค้าขายเสื้อผ้าต้องบอกก่อนนะคะ น้องเจี๊ยบมาสายไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะคะ ก็จะไปที่ประตูน้ำพี่เจี๊ยบคะหนูก็เคยไปประตูน้ำนะคะ ตอนไหนคะไปประตูน้ำนะคะ เวลานะคะตี 4ตี 5 6 โมง แต่ตอนนี้ถ้าไปตี 4จะไม่ค่อยได้ของเท่าไหร่นัก เพราะว่าร้านยังไม่ค่อยเปิดเป็นช่วงโควิด ถ้าเราไปขอให้ไปช่วงประมาณตี 5นะคะ ถึง8โมงเช้าเราเรียกว่าตลาดเช้า จะอยู่หน้าตึกใบหยก1นะคะ เป็นแบบทิวแถวไปเลยค่ะ เป็นทิวแถวไปเลยนะคะสองข้างทางจะเป็นเต็นท์ยาวๆสีขาวๆบ้าง แล้วเราเดินไปได้เลยนะคะ ทั้งซอกทั้งซอยนั้นก็จะเป็นของถูกสำหรับแม่ค้าโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมอินทรานะคะ ซึ่งก็จะมีเต็นท์มาขายของเหมือนกัน คือไปตรงนั้นเราจะรู้เลยค่ะ เราเรียกว่าตลาดเช้านะคะ ให้ไปตั้งแต่ตี 5นะคะเขาจะเก็บร้านตอนที่8โมงเช้าแหล่งนั้นเป็นการซื้อเสื้อผ้าต้องบอกก่อนเสื้อผ้าเท่านั้นนะคะ เสื้อผ้าให้ไปที่ตลาดเช้าประตูน้ำเวลานะคะตี 5ถึง8โมงเช้าสำหรับคนที่จะขายเสื้อผ้า พี่เจี๊ยบคะแล้วไปแล้วยังไงต่อคะคือให้เราเดินนะคะอันนี้ก็ไม่มีใครมาบอกเจี๊ยบเชื่อว่าทุกคนมาบอกแหละว่าให้ไปซื้อผ้าที่ประตูน้ำแต่สิ่งที่น้องเจี๊ยบจะบอกคือเขาไม่ได้บอกลงรายละเอียดว่าจะต้องซื้อแบบไหนซื้อยังไงนะคะณในตอนนี้นะคะน้องเจี๊ยบแนะนำว่าไปให้ติดต่อขอไลน์กลุ่มแม่ค้าเขาไว้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็ไม่แนะนำให้ไปบ่อยๆ อันนี้บอกกันตามตรงเลยเป็นห่วงสุขภาพทุกคนมาก หากินก็ต้องหากินเนาะโควิดก็ต้องย่าน PM ก็มีบาทนี่หลายคักแน่ อันนี้บอกเลยนะคะไม่มีใครมาบอกนะ เดินให้รอบหนึ่งรอบก่อนดูสินค้าให้ครบถ้วนทำไมถึงให้เดินให้รอบหนึ่งรอบพี่เจี๊ยบคะทำไมต้องเดินคะถูซื้อเลยไม่ได้เหรอคะคือถ้าเราเจอร้านนี้ราคาเท่านี้ เราแน่ใจได้ยังไงว่าเราไม่ไปเจออีกร้านหนึ่งที่ถูกกว่า ในเมื่อมันตลาดไม่ใหญ่ไม่กว้าง ทุกคนเดินก่อนค่ะ เดินชมสินค้าให้รอบแล้วเอาละตัดสินใจ เจอที่ชอบแล้วเทียบราคาดูแล้วโอเคร้านนี้ถูกสุดในบรรดาตลาดเช้านะคะเพราะบางตัวขายสินค้าเหมือนกันบางร้านก็สินค้าจะไม่เหมือนกันเลยเราเจอร้านที่ชอบเสร็จแล้วเราเข้าไปติดต่อค่ะพี่คะหนูจะซื้อของไปขายนะคะเดี๋ยวนี้นะคะที่ประตูน้ำตลาดเช้าไม่ได้บังคับให้เราซื้อเยอะเลยค่ะพี่ซื้อ1เซตก็ได้1เซตกับของเขาเช่นเสื้อตัวนี้มี3สีนะโดยทั่วไปเขาจะให้ซื้อครบสีถึงจะได้ราคาส่งนะคะเราก็ซื้อครบสี1เซตหลังจากนั้นให้ขอพี่คะมีกลุ่มไลน์ไหมคะขอเข้ากลุ่มไลน์เขาได้เลยค่ะเพราะว่าในโอกาสหน้าเราไม่ต้องมาเดินและเพราะว่าพอเราเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วนะคะเขาก็จะส่งรูปสินค้ามาให้เรานะเราสามารถเอารูปสินค้าไปโพสต์ขายแล้วกลายเป็นแม่ค้าสายโพสต์ไปเลยก็ได้นะคะหรือเราจะสั่งสินค้าทางกลุ่มไลน์แล้วเราเอามาไลฟ์สดขายก็ได้นะคะก็นะเมื่อเราได้สินค้าแล้วที่เราชอบแล้วอย่าลืมเลยค่ะจดราคาทุนไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะลืมเวลามาตั้งราคาขายเดี๋ยวจะจำไม่ได้นะคะประตูน้ำเนี่ยมันจะมีแหล่งอยู่2แหล่งนะคะก็คือตลาดเช้าถ้าถัดจากตลาดเช้าเราเดินตลาดเช้าโอเคเรียบร้อยแล้วจะมีตลาดเต็นท์ขาวเราเรียกเต็นท์ขาวหน้าตึกใบหยก3ตรงนั้นก็เป็นสินค้าราคาถูกเช่นเดียวกันนะคะเวลาจะซื้อของพี่ๆหนูแนะนำให้นะที่ดีเลยคือต้องดูสินค้านิดนึงว่าผ้าเป็นแบบไหนลองถามเขาดูหาความรู้ด้วยนะคะคืออย่าสักแต่ว่าไปเดินเฉยๆเสียเวลาไม่ได้ไปแล้วจะต้องหาความรู้ด้วยค่ะอันนี้ตัวนี้เรียกผ้าอะไรคะส่วนใหญ่ผ้าที่ตัดที่ประตูน้ำจะเป็นไหมอิตาลีนะคะแล้วก็ดูเป็นผ้ายืดเป็นผ้าเด้งหรือผ้าอะไรเพราะอะไรคะทำไมต้องถามเพื่อเอาความรู้นี้มาบอกกับลูกค้าเราเวลาเราไลฟ์สดเราบอกน้องเจี๊ยบบอกไปแล้วนะคะคนที่นะคะจะไลฟ์สดและมีลูกค้าติดตามคือ1เราต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น2เราต้องช่วยเขาแก้ปัญหาได้นะใส่แล้วผอมใส่แล้วเพรียวใส่แล้วบางใส่แล้วสวยใส่แล้วดูแพงเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เนื้อผ้าถ้ายิ่งรู้ดีเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะแต่บอกได้ตรงนี้เลยถ้าชอบงานจีนนะคะงานจีนจะอยู่ใต้ตึกนะคะงานจีนจะอยู่ใต้ตึกนะใต้ตึกนะใต้ตึกใบหยก3นะคะร้านนั้นจะเป็นร้านใหญ่เลยนะคะก็ไปได้ที่ร้าน KKUU ร้านกูติดพี่อิงกับนะคะพี่อิงใจดีมากพี่อิงกับพี่จีนะคะนี่พูดออก YouTube ให้พี่เขาเลยนะ <laughs> โฆษณาร้านให้พี่เขาด้วยนะคะก็จิตใจดีมากแล้วก็ของเขาเยอะมากแล้วเขาขายส่งเยอะนะถ้าถามแหล่งซื้อจะไม่ค่อยมีใครบอกขนาดนี้แต่น้องเจี๊ยบจะบอกให้เช็คเม็ดบอกให้ทุกอย่างเลยเวลาเดินพี่ขาต่อรองไว้ก่อนพี่คะถ้าหนูซื้อสีละ5ตัวมีส่วนลดไหมคะอะไรบ้างถามได้หมดเลยนะคะแต่อย่าลืมกลับมาที่จุดเดิมไม่ว่าจะซื้อร้านไหนก็ตามอย่าลืมขอเข้ากลุ่มไลน์นะอันนี้คือหน้าใบหยก1ไปแล้วนะคะมาที่หน้าใบหยก3ต่อมาที่ทุกคนรู้จักดีเลยค่ะซอยนรก คือเพชรบุรีซอย21เดินตรงอย่างเดียวครับตรงซอยนี้เราเรียกว่าเพชรบุรีซอย21เราเรียกว่าซอยนรกหนาแน่นเบียดเสียดเยียดยัดโอ้โหแล้ว แต่เดินตอนนี้โล่งโจ้งโล่งมากนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะคะซอยนรกเนี่ยจะเปิดทำการตั้งแต่ประมาณ6โมง7โมงนะคะ8โมงยาวเลยถึงเย็นถึงบ่าย3บ่าย4ซอยนรกจะเป็นซอยใหญ่ร้านข้างหน้าส่วนใหญ่ต้องถามราคาดีๆแล้วมันจะมีซอยแยกของซอยนรกเวลาซื้อของนะคะตรงนี้ให้เดินให้ถึงด้านหลังสุดของซอยนะเพราะราคาด้านหน้ากับราคาด้านหลังบางทีด้านหน้ารับด้านหลังมาขายพี่อาจจะโดนบวกไปแล้ว20 บาทถ้าพี่หาต้นทางหาต้นน้ำไม่เจอยังไงพี่เจอบวกเยอะแน่นอนบวก10 20อันนั้นคือส่วนต่างที่พี่จะได้กำไรแล้วนะถ้าพี่ขายประตูน้ำแล้วพี่ไม่เจอต้นทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือพี่ต้องตั้งสินค้าราคาแพงแล้วมันจะทำให้พี่ขายของไม่ได้ตลาดไลฟ์สดมันแข่งกันหนักมากนะพี่เรื่องราคาน้องถึงบอกว่าพี่เดินประตูน้ำเองและพี่หาแหล่งถูกๆให้เจอน้องจะกระซิบให้ส่วนใหญ่เขาจะแนะนำไปประตูน้ำเพชรบุรี21ส่วนตัวน้องขอแนะนำอีกซอยหนึ่งที่พี่ๆต้องไปเดินคือเพชรบุรีซอย19เพชรบุรีซอย19ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนไปนะคะแต่ของตรงนั้นก็ถูกมากๆนะคะพี่ๆจ๋าขอให้ลองไปดูซอยเพชรบุรี19ทั้งซ้ายและขวานะคะเดินซอกซอกซอยซอยพี่เดินให้ทั่วอย่าตัดสินใจเพียงแค่เจอแค่ร้านเดียวพยายามเดินให้ทั่วก่อนแล้วค่อยเลือกร้านที่เราชอบที่สุดนะคะแล้วก็เปิดบิลกับเขาเปิดบิลก็คือซื้อ1เซตนะคะแล้วก็เข้ากลุ่มไลน์ต่อไปนี้ตั้งใจฟังตั้งใจให้ดีสำหรับประตูน้ำที่สำคัญคือตอนนี้แม่ค้าไลฟ์สดสามารถคุยแบบนี้นะคะกับทางร้านได้เช่นนะคะพี่คะเดี๋ยวหนูจะเอาไปสีละ1ก่อนนะคะเอาไปสีละ1ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูไปยกไลฟ์สดนะคะพี่มีสีละเท่าไหร่คะคือเป็นการขอเครดิตอันนี้ไม่มีใครพูดใน YouTube เลยนะคะไม่มีใครพูดในเรื่องนี้เลยเราเป็นแม่ค้าไลฟ์สดนะคะเราสามารถบอกกับแม่ค้าที่ประตูน้ำว่าพี่คะเดี๋ยวหนูขอเซตละ1ขึ้น1ชุดคือแค่ตัวอย่างไปไลฟ์สดแล้วนะคะได้ของเท่าไหร่แล้วค่อยมาสั่งของกับเขานะคะพี่คะหนูขอเอาตัวอย่างไปไลฟ์ได้ไหมคะแล้วหนูได้ออเดอร์เท่าไหร่หนูมาสั่งกับพี่เป็นอีกอันหนึ่งในการที่จะประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะคะแล้วเราก็ลองถามทุกร้านได้นะคะคือแม่ค้าอาจจะไม่ได้ให้แบบนี้ทุกร้านนะคะแต่ถ้ามีร้านไหนที่เราซื้อประจำไปซื้อบ่อยๆเขาคุ้นหน้าคุ้นชินกันแล้วเนี่ยเขาจะให้เครดิตเราเรียกว่าการให้เครดิตแล้วเชื่อน้องเจี๊ยบเถอะค่ะแม่ค้าประตูน้ำตอนนี้เองสนับสนุนแม่ค้าไลฟ์สด support แม่ค้าไลฟ์สดอย่างมากนะคะวิธีการหนึ่งที่น้องเจี๊ยบใช้และเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครบอกคือเวลาน้องเจี๊ยบไลฟ์สดสมมุติน้องเจี๊ยบซื้อมาสีละ2น้องเจี๊ยบจะมีไลน์ร้านนั้นแล้วเนี่ยจะพี่ตุ้ยคะพี่ตุ้ยคะตอนนี้น้องขายหมดไปแล้วที่ร้านตอนนี้มี5ตัวไหมคะน้องจะมีแอดมินคนนึงนะพี่ขวัญเนี่ยคอยโทรเช็คว่าที่ร้านมีเพิ่มไหมถ้าบอกมี10ปุ๊บหนูเปิด10แปลว่าอะไรหนูไม่ได้ลงทุนซื้อของมาก่อนเลยหนูได้ลูกค้าเงินจากลูกค้าแล้วหนูค่อยไปซื้อของ เรานะคะวริสราพาดียังอยู่ในคอนเซปต์ของเราบอกสิ่งที่ไม่มีใครบอกเราพูดสิ่งที่ไม่มีใครพูดเราเตือนสิ่งที่ไม่มีใครเตือนและให้พี่ๆได้ลองถูกอย่างเดียวไม่ต้องลองผิดเหมือนน้องเพราะน้องลองผิดลองถูกมา8ปีแล้ววริสราพาดีอย่าลืมช่องนี้ของหนูนะพี่หนูเปิดเผยอย่างจริงใจและบอกหมดเปลือกจริงๆนะคะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นแหล่งซื้อที่น้องเจี๊ยบเติบโตมาก็คือที่ประตูน้ำลำดับต่อไปถ้าเป็นคนที่ขายต่างจังหวัด ไปโบเบ้ก็ได้จ้ะพี่จ๋าโบเบ้จะเป็นงานผ้าอีกเกรดหนึ่งสำหรับขายต่างจังหวัดซึ่งจะถูกมากตัวละ 40-50 ไปตอนไหนคะพี่เจี๊ยบค่ะไปได้ซัดยาวตั้งแต่ตี 3ได้เลยฮะ ไปตี 3ได้เลยตลาดโบเบ้ค่ะต้องโบเบ้ไม่มีที่ฝากของนะคะพี่ๆต้องเอารถเข็นไปด้วยนะรถลากหรือถุงหรืออะไรมันจะเป็นเส้นยาวนะคะ2เส้นขนานกันแบบนี้เดินวน1รอบนะคะอันนี้แนะนำว่าเดินวนรอบหนึ่งมันค่อนข้างกว้างนะคะถ้าเราเป็นสวสูงวัยแล้วนะคะเจออันไหนซื้อได้เลยพี่ถ้าราคามันถูกใจไม่แนะนำให้ survey เหมือนประตูน้ำเนาะมันกว้างจริงมันยาวจริงพี่ๆถ้าเราขายงานต่างจังหวัดไปโบเบ้ได้ค่ะนะคะไปโบเบ้น้องเจี๊ยบมีโบเบ้ตอนตี 4กับตึกโบเบ้ทาวเวอร์นะคะไปตอนกลางวันได้นะคะโบเบ้เนี่ยจะเป็นศูนย์ชุดชั้นในราคาถูกนะคะบอกเลยชุดชั้นในราคาถูกมากกางเกงราคาถูกนะคะกางเกงผ้าสแปนเน็ตผ้ายืดหรือผ้าวูเว็บอย่างเงี้ยค่ะถูกนะคะเสื้อตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆงานลักษณะไม่แฟชั่น ไปที่โบเบได้ของถูกแน่นอนนะคะขึ้นอยู่กับเราขายสินค้าที่ไหนยังไงแต่ถ้าเป็นแม่ค้าไลฟ์สดยังไงก็คงแนะนำประตูน้ำนะคะตอนนี้ลำดับต่อไปนะคะพี่เจี๊ยบคะแหล่งซื้อมันมีตรงไหนอีกนะคะถ้าเป็นสำเพ็งก็จะเป็นของจุกจิกทั่วไปที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะซึ่งน้องเจี๊ยบอาจจะขออนุญาตพูดไม่ลง detail เนาะสำเพ็งก็เป็นถ้าเราจะขายแก้วเยติขายอะไรที่เป็นของกระจุกกระจิกไปที่สำเพ็งได้นะคะไปที่สำเพ็งได้อีกวิธีหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าเราลองดูหน้า feed ก็ได้ค่ะพิมพ์คำว่าขายส่งเสื้อผ้านะคะก็ในนั้นก็จะมีแต่ถ้าในเพจน้องเจี๊ยบส่วนใหญ่น้องเจี๊ยบไม่ค่อยเจอต้นน้ำเท่าไหร่แต่ก็พอหาได้นะคะอย่างเช่นงานจีนที่เขางานพรีจีนมาแล้วเขามาปล่อยเป็นกระสอบกระสอบงานกระสอบก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการลงทุนในเริ่มต้นงานกระสอบจะเป็นงานยกกระสอบขายเหมา 3,000 4,000 5,000 ซึ่งหากลุ่มเหล่านี้ได้จากทางเพจนะคะอาจจะเขียนอาจจะพิมพ์เข้าไปนะคะใน Facebook เราว่าขายส่งงานจีนมันก็จะขึ้นเพจมาเยอะมากให้เราไปติดตามและน้องขอแบบนี้เลยนะคะถ้าใครจะลองเล่นงานจีนพูดจากผู้รู้จริงจากจีนต้มไทยมาแล้วเนี่ยพี่เนื้อผ้าจีนมีหลายเกรดนะคะไม่แน่จริงอย่าเล่นงานจีนน้องพูดเสมอแต่ถ้าอยากเล่นงานจีนให้ลองซื้อมาสักล็อตหนึ่งก่อน5ตัว10ตัวดูว่าคุณภาพของร้านนั้นเนี่ยสินค้าโอเคไหมนะคะสินค้าโอเคไหมที่ประตูน้ำก็มีร้านขายส่งงานจีนอยู่หลายร้านด้วยกันนะคะใต้ซิตี้ชั้น1ก็มีนะบนใบหยกชั้น3ก็มีคือลองสอบถามจากแม่ค้าในนั้นก็ได้นะคะคือมันมีแหล่งที่ซื้องานจีนโดยเฉพาะได้ไปได้เลยค่ะนะคะพี่ๆจ๋าถ้าพี่มีโอกาสไปประตูน้ำแล้วนะคะอย่าลืมหา checklist ทำจดด้วยนะคะจดว่าตรงไหน ร้านไหนอยู่ตรงไหนแบบไหนยังไงขอเบอร์ติดต่ออะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการหาสินค้านะคะที่เป็นผู้ผลิตจริงๆ ถามร้านนั้นเลยค่ะว่าพี่คะ พี่เป็นร้านตัดหรือเปล่าคะถามได้นะคะ ถ้าเขาเป็นร้านตัดจริงๆมันจะเป็นต้นทางนะคะ เราบอกได้เลยค่ะพี่ขาใครเติบโตมาจากสายเสื้อผ้า ประตูน้ำยังคงเป็นแหล่งที่เราพึ่งพาอาศัยได้อะใครหางานป้ายค่ะ งานป้ายต่างๆที่เป็นป้ายเกรดบนนะคะ ให้ไปที่แพลตินัมนะคะ ชั้นใต้ดินนะคะ จะเป็นงานป้ายโอ้โหมีทุกป้ายเลย แต่ว่างานป้ายอาจจะต้องเปิดบิลก่อนเข้ากลุ่มนะคะ หมายความว่าเปิดบิล 2,000 3,000 4,000 5,000 แล้วแต่ข้อกำหนดของป้ายนั้นๆพี่ไปเดินเลือกได้เลยนะคะ โอ้โหเป็นทิวแถวเลยค่ะพี่ถ้าเป็นเล่นงานป้ายต้องไปแพลตินัมแต่ถ้าจะเล่นงานตลาดทั่วไปงานแฟชั่นทั่วไปเราเรียก fast fashion นะคะก็ไปที่ประตูน้ำได้เลยนะคะ เอาละสำหรับแหล่งขายของวันนี้บอกลึกสุดใจนะคะ ตึกชิบูย่าก็ได้นะคะ ตึกซิตี้ก็ได้ตึกกรุงทองก็ได้เดินให้ทั่วๆสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แนะนำให้ลองมาเดินสักครั้งหนึ่งแล้วขอ contact ไว้นะคะสำหรับ EP นี้คงบอกลึกสุดใจได้อย่างเดียวเลยว่าการไปซื้อของนะคะ ในแหล่งซื้อใดก็ตาม อย่าเพิ่งซื้อหรือตัดสินใจโดยไวนะคะ ให้เดินเทียบหน่อยนะลำดับ 1 เดินเทียบเมื่อเจอร้านถูกใจแล้วที่ 2 คือขอ contact ไลน์ขอเข้ากลุ่มไลน์ลำดับที่ 3 พี่ขาจดบันทึกนิดนึงเราซื้อร้านไหนไว้ยังไงนะคะจะได้รู้ต้นทุนว่าที่เราซื้อจากตลาดมานั้นเท่าไหร่ EP นี้แค่เท่านี้ก็หาซื้อของถูกมาขายกันได้แล้วจ้ะนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรไปที่เพจ Fashion in Trend by วริศนะคะในนั้นจะมีปักหมุดกลุ่มไลน์ที่น้องเจี๊ยบนะคะสอนขายของออนไลน์ฟรีเรามีข้อแนะนำต่างๆ มีกลุ่มงานพีจีนให้เข้าฟรีได้ด้วยนะคะ เรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะนะเข้าไปเป็นส่วนแบ่งปันความรู้นะคะในห้องนั้นได้เลยคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ และใครที่อยากจะไปหาแหล่งซื้อถูกๆจริงๆนะคะเพื่อไปช่วยให้คนอื่นๆ คนที่เรารักญาติพี่น้องของเราหรือเพื่อนของเราที่กำลังหาช่องทางการขายของอยู่แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงช่องวริสรา พาดีย์ของน้องเจี๊ยบนะจะไม่ทำให้ผิดหวังเลย จะบอกในสิ่งที่คนอื่นยังไม่บอกจะพูดในสิ่งที่คนอื่นยังไม่พูดลงรายละเอียดโดยตัวน้องเจี๊ยบเองที่ไลฟ์มาแล้ว 8 ปี หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้น้องจินเด้อจ้ามื้อนี้ไปซ้ำนี้ก่อนติดตาม EP ต่อไปนะคะ เด็ดอย่างแน่นอน EP นี้สวัสดีจ้า